การที่จะปลด 16,000 รอบนะครับ ย้ำนะครับต้องแคมแล้วก็สปริงวาล์วต้องมาด้วย เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยคันนี้ปลดรอบไปที่ 13,000
แค่นี้เองเหรอพี่
ครับนี่เดินหอบด้วยนะครับคันนี้
สวัสดีครับ เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับ มีอะไรจะมาบอกครับ เทคนิคการเพิ่มความแรงในยุคประหยัดในสถานการณ์แบบนี้ ใครอยากลดแรงด้วยงบราคาแค่ 800 นี่ครับ สวัสดีครับผมพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
เช่นเดิมครับ
ก็วันนั้นเพิ่งลงเว็บตัวหัวแหลม
<laughs> ใช่ครับใช่
สไตล์กรุงเทพไป โอ้โห กระแสดีมาก
ตลอ
วันนี้พามาดูความแรงงบแค่หลัก 700-800 บาท
ใช่ครับตอนนี้
ราคานักศึกษาครับ อยากแรง
อยากแรงมาเลยครับรถเดิมๆมาได้ที่สมบูรณ์ยานยนต์ครับ
มาเลย ทำอะไรพี่
ตอนนี้เรามีโปรแกรม remap นะครับของ Honda นะครับที่ให้น้องๆได้มาทำความแรงให้กับรถตัวเองเพิ่มขึ้นคือพูดง่ายๆว่าปลดรอบด้านปลายครับ
ปลดรอบปลาย
ปลดรอบปลายใช่ครับ
แรงจริงไหมพี่
แรงจริงครับถ้าไม่แรงจริงสมบูรณ์โมโตไม่เอามาครับ
กล่องเดิมแมปของ Honda เท่านั้นเหรอฮะ
ของ Honda นะครับคือรุ่นใหม่ๆได้หมดนะครับตั้งแต่ MSX นะครับเวฟ110 Super Cub เวฟ125ก็จะเป็น CB 300ก็ได้ครับแต่ก็ในอนาคต650มาแน่นอนครับ
แมปกล่องเดิม
รอ แมปของเดิมครับ
โอ้โห
รอโปรแกรมจากเมืองนอกอยู่ครับผม
ครับผมอ่ะพามาดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงพี่หนุ่มตัวนี้เป็นเวฟ
110i นะครับ
110i
เวอร์ชั่น4ครับ
นี่เดิมๆเลย
เดิมๆรถไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่ได้ทำเครื่องอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ทำอะไรครับก็อย่างเดียว
พอผ่าอย่างเดียว
ถ่ายบอกช่างบอกว่า400
พอรถช่าง
ช่างบอก400
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยดิช่างเอา เพิ่งไปบวชมานี่
หนีเมียไปบวชครับ
ก็นี่รถเดิมก็จะมาแมปกล่อง
รถเดิมๆนะครับปกติก็มันจะรอบเครื่องมันจะตัดอยู่ที่ 9,000 ไม่เกิน 9,500 รอบครับ
ครับ
หลังจากที่ทำการ remap ก็จะอยู่ประมาณ 13,000 รอบครับ
ปลดเยอะเหมือนกันนะพี่
เยอะครับถือว่าเยอะนะครับตัวนี้โปรแกรมแท้จาก Honda เลยครับแล้วก็คือกล่องใช้ได้ปกติโค้ดปกตินะครับเช็คโค้ดได้ปกติทุกอย่างปกติหมด
ความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับจากเดิมๆที่วิ่งอยู่อย่างเงี้ย
ต้องถามช่างเลยช่างรู้แน่
ช่างเอาช่างมาหน่อยเอารถนี้วิ่งเท่าไหร่ก่อนที่จะแมปกล่อง
ก่อนที่จะมาวิ่งอยู่100ครับ
100
ใช่ครับ
ตอนนี้ในกระเป๋ามี 20
ไม่ได้ไล่สเตอร์อะไรนะ
ตอนเดิมๆไม่ได้ไล่ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ไล่แล้ว
ไล่แล้ว
เกียร์3ได้100ครับ หลังจาก remap เกียร์3ลากได้ถึง100เลยไม่ตัดลากยาวอย่างเดียว
แล้วตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ได้ลองครับไม่มีถนน <laughs> สมุยรู้ๆกันอยู่ครับ
แต่แรงแน่นอน
ใช่ครับ
ยังมีอีกเกียร์หนึ่งอ่ะยังไม่ได้ขึ้นเลย
เกียร์สีไม่ได้ขึ้น
เอา
เกียร์3
ดูกันเลยครับ
ครับตัวนี้จะเป็นโปรแกรมของ Honda นะครับสำหรับ remap จะทำการ remap กลับมาเป็น 13,000 ที่เราได้บอกไว้นะครับคือเบื้องต้นการที่จะนำรถเข้ามานะครับ
ครับ
1 เรื่องแบตเตอรี่นะครับ 2 แบตหัวเทียน 3 หม้อกรองนะครับ เราจะให้ช่างทำการตรวจเช็คก่อนนะครับ เบื้องต้นแล้วก็จะมาทำการเช็ค ตัวรถด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องมาเช็คตัวรถก่อนนะครับ ว่ามีติดโค้ดอะไรไหม
ครับ
ถ้าลูกโอเคโค้ดเคลียร์เราก็จะมาดูนะครับว่ารถลูกค้ามีอะไรบ้างที่มีปัญหา
ครับพี่
TP sensor นะครับจะอยู่ต้องอยู่ที่ 00 นะครับ
ครับ
คือมากกว่านี้เนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์เลนเร่งใหม่นะครับทำการเปลี่ยนใหม่
เนี่ยครับตัวที่สองเราจะเห็นจากลิสต์นะฮะโอเค
ตัวที่ 2 ครับจากนี้นะครับตัวที่ 2 ครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ช่างก็จะรู้นะครับว่าต้องอะไรไฟนะครับ 1.11.5 โวลต์จริงๆก็ต้องมากกว่านี้นะครับ 12 อันนี้คืออาจจะเกิดด้วยแบตเตอรี่ แต่ว่าเราจะลอง
ครับ
remap ดูนะครับว่าผลจะออกมาเป็นไงในลักษณะที่ว่าแบตเตอรี่ของคันนี้มีแค่ 11.5 นะครับ
ครับผมอ่ะลองดูพี่
จะลอง remap ดูนะครับ คันลูกค้า
ส่วนใหญ่รถลูกค้าที่มาทำนี่เป็นรุ่นอะไรพี่
มีล่าสุด NMX นะครับของรุ่น
MX
มาลองปลดรอบไปก็เห็นว่าผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ
จี๊ดเลย
จี๊ดครับชอบเด็กชอบเลยครับ เราก็ remap รถในร้านอะไรลองทำดูครับทองทำไม่หลับนะครับ เพราะส่วนใหญ่ไฟพวกนี้เป็นไฟแท้ฮอนด้าจะไม่มีการหลับ
ครับผม
หรือจะไม่มีการติดโค้ดใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับ ไม่ต้องกลัว
ก็นี้เป็นเชิงเทคนิคหมดเลย
ใช่ครับ เราก็จะปลดรอบไปที่ 13,000นะครับ ตอนนี้ 13,000 รอบเดินหอบนะครับ หรือไม่หอบทำได้หมดนะครับ
อ๋อมีบอกเลยใช่ไหมฮะ
ลูกค้าก็มีหอบด้วยครับ หรือจะเป็น E85 เราก็มีนะครับ มีรองรับนะครับ
อ๋อ
E85 ก็มีนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะใช้ E85 แต่ว่าเนื่องด้วยเกาะสมุย E85 นี่อาจจะหาเติมกันได้ที่
กำลังจะยกเลิกแล้ว
<laughs> ผมก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็คือเรามีไฟล์รองรับนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ไม่ต้องกลัว
สายม่วงหายไปแล้ว
ครับผม แรงจริงครับ
<laughs>
เห็นเขาบอกแรงกันจริง
อันนี้มีค่าบอกหมดเลยฮะ13,000 รอบแล้วก็น้ำมัน
ใช่ครับ เท่าไหร่อะไรเติมใส่น้ำมันอะไรครับ มีหมด
โอ้โห มีหมด มันสามารถกดได้สูงสุดอยู่ที่13,000นะฮะพี่
16,000ครับ
16,000เลย
ใช่ครับโปรแกรมนี้ 16,000ครับเดี๋ยวจะเอาดู
แล้วมันจะมีผลอะไรไหมฮะถ้าเกิด16,000
เนี่ยครับ 16,000นี่ครับ 16,000 รอบ
ถ้าเต็มแม็กนี้มันจะมีผลยังไงไหมฮะ
มีผลไหมมีผลไหมคือผลมันก็ไม่มีครับแต่ว่าหนึ่งแคมหรือสปริงวาลหรือวาลก็ต้องมาด้วยครับผม
อ๋อต้องควบคู่กันไป
ต้องควบคู่ไปครับ
ครับเอา
ใช่ครับ
เริ่มเลยพี่ตอนนี้เราจะเซตไปที่เท่าไหร่ฮะ
ที่ 13,000 รอบครับ
13,000 รอบก่อน
บน 13,000 รอบก่อนครับ เริ่มต้น 13,000 รอบ เดินหน้า เดินหอบนะครับคันนี้เขาจะลงเดินหอบ
ไม่ต้องใช้กล่องเดินหอบเลย
ไม่ต้องครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับ
อันนี้จบเลย
นี่คือจบ
เชีย
ครับ
กดดูไปเรื่อยๆนะฮะ การทำงานใครที่อยากจะแรงแบบนี้ จบแบบนี้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เอานะ
ได้เลย
ไม่ต้องไปทำลูก
อย่างน้อยก็
เอากล่องเดิมมาแมปเลย
ครับผม
หลักร้อยเนาะพี่นม
หลักร้อยครับ
ครับ
มาได้ช่วงโปร
มาแค่ช่วงโปรนะกี่ท่านแรกครับเนี่ย
อะไรนะครับ
เอากี่ท่านดีโปรพี่หนุ่ม
โปรนี้ก็10ท่านแรกครับมาได้เลย
10 ท่านแรก
ครับผม10ท่าน 800 บาท
800 จัดเลยถ้าหลังโปรแล้วจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
มาเลย หลังโปรก็ ติดสติ๊กเกอร์ เอสโมโต มาได้ราคาเดิม
อ๋อ สติกเกอร์หายากอยู่
<laughs> นี่ ถ้าใครมีสติ๊กเกอร์มาเลยจัด
โดนขโมยถ้าใครมีสติกเกอร์หลังผ่านโปรไปแล้วสติกเกอร์ติดรถ
มาเลย
มาเลย
800
ตำรวจอย่ามา
ตำรวจมาก็ไม่เกี่ยวครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไร
ครับผม อ๋อนี่เริ่มแล้วครับ
ครับ
ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะพี่
ไม่นานครับเป็นโปรแกรมตัวใหม่นะครับ
ลูกค้าสามารถรอได้เลยไหมพี่หนุ่ม
รอได้เลยครับรอแล้วก็เห็นเลยให้ลูกค้าไปลองรถมาก่อนเลยว่ารถคุณวิ่งอยู่เท่าไหร่แล้วกลับมา
ก่อนทำและหลังทำเป็นยังไง
ก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงครับก็จะรู้เอง
ก็ไม่ต้องเอาทุกเกียร์เนาะพี่บ้านเรามันทำถนนไงตอนนี้
ครับใช่ ทำถนนอยู่
ก็ไม่สนับสนุนให้
ไปแข่งนะครับคือเราปลดรอบคือให้การขับขี่คือสนุกขึ้นนะครับสนุกขึ้นและสะดวกขึ้นลูกค้าอาจ
แข่งในท้องถนนนะฮะ ครับผม
จะ ไม่พอใจในจุดเดิมของตัวรถลูกค้าเพราะว่าทาง AP Honda อาจจะล็อกรอบมาทีนี้เรามาปลดรอบเพื่อรถขับสนุกขึ้นนะครับแต่ยังไงก็เน้นขับขี่ปลอดภัย
ครับ
นะครับ
ตอนนี้มีคนปลดรอบถึง 16,000 อย่างพี่หนุ่ม
มีครับคันนี้ก็ปลดไปแล้วครับแต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่ามันรถคันนี้ไม่แคมไม่ได้เปลี่ยนสปริงวาลไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยต้อง map กลับมาที่ 13,000 ครับต้อง map กลับมาอีกทีครับ
ครับผม ก็รอต่อไป
ครับไม่นานแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ ไม่นานแล้วแป๊บเดียว
คือเงินมันหายากขึ้นนะพี่หนุ่มนะต้องบอกงั้นนะท่านผู้ชม
ก็
สมัยเนี้ยหลักร้อยยังหายากเลยผมบอก
วัยรุ่นก็อาจจะ
นี่ทำอะไรครับเหมือนจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ
แค่นี้
แค่นี้นะครับแล้วก็ปิดกุญแจครับ
แล้วทำอะไรต่อฮะ รอชม
นะครับ เลือกนะครับ นะครับ
เห็นไหม
รอบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองดูนะครับรอบที่จะบิด บอกเลยนะครับว่าไปกี่รอบ เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยคันนี้ปลดรอบไปที่
หอบด้วยไหม
แค่นี้เองเหรอพี่
13,000 ครับนี่เดินหอบด้วยนะครับคันนี้ เนี่ยจะจูนเดินหอบนะครับตอนนี้ เดินหอบ
กล้องมันอาจจะไม่ชัดมากนะครับเพราะว่ามันหน้าจอมันสะท้อน
ครับ สะท้อนครับ เนี่ยก็จะเดินหอบแล้วครับอันนี้
โอเคเบสหอบเลย
พี่หนุ่มขออีกรอบได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยชัดแล้ว แน่
ครับนี่ถ้าได้แคมกับสปริงก็วิ่งแน่รถคันนี้ยาวครับผม
ยาวยาว
13,000 รอบเพียงพอครับ
นี่แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับรถลูกค้าก็จะวิ่งแล้วครับแค่นี้ใช้เวลาแค่นี้
แป๊บเดียว เนี่ยครับ พร้อม
พร้อมรีแมป
โอ้ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีด้วยซ้ำ โอ้
กิโลเท่าไหร่พี่
นะ
กิโลอยู่เท่าไหร่
1,600 1,500 1,600ต้องอีกครับเดินหอบเดิน
หอบได้ใช่ไหม
ได้อีกครับเดินหอบ
นี่หอมนะครับฟังเสียงฟังเสียง
นิดเดียวนิดเดียว โอเค เดินหอบครับ
ย้ำว่าลูกเดิม
เดิมครับ ไม่เคยแกะ
<laughs> ไม่เคยแก่ด้วย
ฝาท่ออย่างเดียว
โอเค
คันนี้ฝาท่ออย่างเดียวนะครับลูกไม่ได้ทำเดิมๆไม่เคยแกะ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมพี่หนุ่มแค่นี้ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยก็โปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับได้นี่ก็จะเดินหอบนะครับสวิงอยู่ประมาณ1,600 รอบถึง 1,700 รอบนะครับก็จะเดินหอบ ก็สามารถทำกลับได้ที่นี่ลูกค้าอาจจะไม่ชอบหอบเราก็จะปรับแต่งกลับคืนให้ได้นะครับที่นี่ของไม่มีหลับ บอกได้เลยบาง
ปิดได้ไหมพี่ปิดเลยได้ไหม
ปิดได้เลยครับอันนี้
ทีนี้ผมถามแทนคนดู พี่พอปลดพี่13,000 รอบแล้ว
ครับ
ผมไม่พอใจผมอยากได้แม็กซ์สุดเลย
ก็ได้ครับ
16,000 รอบมาปลดอีกรอบหนึ่ง
16,000 ก็ทำได้ครับ
ก็ราคาเดิม
ไม่พอใจก็ราคาเดิมครับ
อ่ะ
ให้ลูกค้าเลือกเองแต่ว่าการที่จะปลด 16,000 รอบนะครับ ย้ำนะครับต้องแคมแล้วก็สปริงวาล์วต้องมาด้วย
ก็ต้องควบคู่กันด้วย
ก็ต้องควบคู่กันด้วยครับแต่จะปลดจะ
สปริงวาล์วต้องเป็นยังไงพี่
สปริงวาล์วคือมันจะเป็นค่า K ที่แข็งขึ้นนะครับที่จะทำให้วาล์วนั้นกลับเร็วคือพูดง่ายว่าต้องการการดูดอัดที่เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
ทำไมเขาถึงต้องผมถึงต้องย้ำตรงนี้เพราะว่าบางคนลูกค้าบอกเอามาปลด 16,000 ปลดไปก่อนได้ครับแต่ลูกค้าต้องกลับมาทำในสิ่งนี้นะครับไม่งั้นมีผลกระทบแน่นอนเรื่องไฟเรื่องน้ำมันนะครับมันแก่ขึ้น
โอเค
ครับมีปัญหาแน่นอนนะครับในเชิงเทคนิคของช่างต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม โอเคครับสุดท้ายแล้วพี่หนุ่ม
ครับ
ถ้าใครสนใจบอกว่า10ท่านแรกเงื่อนไขคือ10ท่านแรก
ใช่ครับโปร 10ท่านแรก
ได้ราคา800
800 บาทครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มีสติกเกอร์น้องเอสเข้ามาครับ
ครับ
เราก็จะปลดให้ราคานี้
แล้วมันจะมีเคสแบบนี้ไหมพี่
แน่นอน
เอาสติกเกอร์ของเพื่อนมาแปะแล้วก็มา map แล้วต่อแล้ว map
อ๋ออันนี้ผมจะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับว่าเป็นยังไงสมมติว่าน้องๆอาจจะมี budget ที่น้อยก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ
ครับผม
คือเราไม่ได้แบบว่าต้อง fix ว่าน้องๆต้องราคา1,600 1,700เหมือนที่อื่นนะครับแต่ว่าที่นี่ให้เข้ามาคุยกับผมดีกว่าว่า
ครับ ได้
น้องมี budget อยู่เท่านี้อะไรเงี้ยครับอยากจะทำอยากจะลองดูครับไม่ได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้น้องน้องไปแข่งนะครับแต่ว่าการปลดรอบเพื่อให้รถขี่สนุกขึ้น
ครับผม
เรียบขึ้นครับใช้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้เราสนับสนุนนะครับ
ครับ ตอนนี้ผมถามแทนท่านผู้ชมเลย1 นาทีครับ พี่หนุ่ม ตระกูลฮอนด้า อย่างเช่นผมการคนจะถามในคลิปไง
ครับ
Super Cub ได้ไหม
Super Cub ได้นะครับ Super Cub ได้
เว็บ
เวฟ 110i ตัวใหม่ได้นะครับยกเว้นตัวเก่าท่อลอดใต้ท้องต้องเปลี่ยนกล่องนะครับย้ำต้องเปลี่ยนกล่องใหม่เป็นรุ่นตัวใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่แล้วก็เวฟ125บังลมนะครับเป็นที่เป็นเวอร์ชันเก่าต้องเปลี่ยนกล่องมันครับค่าใช้จ่ายก็ตัวกล่องเดียวก็
อ่ะ
2,600 บาทครับ
ครับผม
ต้องบอกก่อนนะครับ
ต้องบอกก่อน
ครับ
ก็เข้ามาปรึกษาแล้วกันถ้างั้น
ครับใช่เข้ามาก่อน
เอารถมาถ้าเกิดว่าตัวไหนทำได้เลยก็ทำเลย
ก็ทำเลยครับครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือเรื่องที่บอกนะครับย้ำนะครับไฟ
ครับผม
แบบแบตเตอรี่2หัวเทียน3ไส้กรองอากาศนะครับต้องสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์การ remap ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ remap ลงไปสมบูรณ์ครับแต่รถอาจจะขับไม่สมบูรณ์เพราะว่าสิ่งเหล่านี้
ครับผม
เป็นอะไรที่แบบว่าเสียหายไปแล้วต้องทำการเปลี่ยนก่อนนะครับก่อนที่จะ remap นะครับผม
ครับผม ตามนี้
ครับ
เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook หรือ Fanpage ของพี่หนุ่มคือ
ครับสมบูรณ์โมโตสมุยครับผม
ครับผมมีเบอร์โทรไหมพี่
เบอร์โทรก็085ครับ619 9886ครับ
ตามนี้ครับ
ตามนี้ครับ
เข้ามาใช้บริการได้ครับน้องๆ
ครับ
ยุคนี้ต้องประหยัดอยากแรงประหยัดด้วย
ครับใช่ครับ
ต้องที่นี่
ต้องที่นี่ครับ
ครับผมพี่หนุ่มขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชัร์ด้วยครับเอสโมโตไทยแลนด์ครับอยู่กับพี่หนุ่มและก็สมุนโมโต
ขอบคุณครับสวัสดีคร บ
เกาะสมุยรับ remap กล่องเดิมครับผมสวัสดีครับ
ครับ